สวัสดีครับมาพบกับชอบเล่าเรื่อง By หรั่งพระนคร ผมมีหนังสือเนี่ยผมเคยเป็นนักโทษชั้นเลวที่ผมเขียนไว้นะครับแต่ผมจะมาเล่าเรื่องชีวิตของผมตั้งแต่วัยเด็กจนติดคุกติดตารางใช้ชีวิตเกเรขนาดไหน ที่มันละเอียดยิ่งกว่าในหนังสือนะครับผมจะมาเล่าถ้า ท่านผู้ฟังท่านใดรู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปมันไม่เหมาะสม เด็กวัยรุ่นฟังแล้วจะทำตาม สามารถที่จะวิจารณ์หรือด่าได้เลยนะครับแต่ผมอยากจะเล่าความจริงที่ไม่เคยออกรายการไหนทั้งสิ้นนะครับเพื่อจะให้เด็กและเยาวชนหลายๆท่านหรือว่าคนอื่นได้เห็นว่าเวลาทำสิ่งไม่ดีแล้วมันได้อะไร นะครับเป็นบทเรียนชีวิตเริ่มต้นจากที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ย เคยออกหลายรายการแล้วก็ชอบเล่าว่า เกเรตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยเรียนเนื่องจากคุณพ่อผมเนี่ยติดเหล้าก็จริงอยู่นะครับผมมีพี่น้องทั้งหมด4คนนะเท่าที่จำความได้เนี่ยพอคุณแม่เสียเนี่ยพี่สาวคนโตกับน้องสาวคนเล็กเนี่ยก็ต้องถูกส่งไปอยู่กับทางญาติคุณพ่อผมก็เลี้ยงดูผมกับพี่สาว2คน ผมจำได้ตอนนั้นนะครับคุณพ่อผมเนี่ย ก็ค่อนข้างจะใช้ความรุนแรงเนื่องจากแกเมาเหล้าแล้วก็ตีตลอดเวลาจึงทำให้ผมเนี่ยซึมซับความรุนแรง ตอนป.1 เนี่ยผมย้ายบ้านไปอยู่ที่อ่อนนุช46 ซอย 46 นะครับอยู่หลังปั๊มเอสโซชื่อตึกอพาร์ตเมนต์สุขไทยและผมกับพี่สาวเนี่ยมีโอกาสเข้าเรียนนะฮะก็คือเข้าเรียนที่โรงเรียนวัดปากบ่อ พอเราเข้าไปเรียนโรงเรียนวัดปากบ่อเนี่ย ผมกับพี่สาวเนี่ยถูกล้อ ถูกรังแกแต่ผมจำได้ว่าเวลาคุณพ่อใช้ความรุนแรงเนี่ยผมก็รู้สึกกลัวผมจึงเริ่มชกต่อยทุกคนที่ล้อผมและล้อพี่สาวนะครับและมันได้ผลนะคนเหล่านั้นเนี่ยกลับกลายเหมือนกับกลัวเรายอมรับเราตอนนั้นเป็นเด็กเนี่ยก็เรียนอยู่ที่วัดปากบ่อเนี่ยป.1 ถึงป.4 นะครับ ผมเนี่ยมีสิ่งดีอยู่สิ่งหนึ่งนะตอนที่ผมเรียนโรงเรียนวัดปากบ่อเนี่ยเนื่องจากโรงเรียนวัดปากบ่อเนี่ยอยู่ติดกับวัดปากบ่อเลยช่วงกลางวันเนี่ยผมจะโดดเรียนนะคือโดดไปกินข้าววัดคือเพื่อนๆผมส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากลูกศิษย์วัดเด็กวัดเนี่ยนะฮะมาเรียนโรงเรียนวัดบ่อและผมเนี่ยก็จะโดดไปนะครับผมไปเจอพระเจอเณรที่เขามีความสามารถในการวาดรูปขาวดำวาดรูปสีฝุ่นเนี่ยผมก็ไปเรียนรู้วิชาศิลปะจากเขานะแล้วก็มีวิชาแบบนี้ติดตัวมานะครับแล้วก็มาอยู่ที่ โรงเรียนก็มีโอกาสได้หัดเรียนศิลปะแต่ว่าพฤติกรรมเกเรผมเนี่ยเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเนื่องจากผมเนี่ยเรียนว่าบอกก็จริงแต่บ้านผมอยู่อ่อนนุช46 เวลาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะเข้าไปเล่นอยู่ในซอยอ่อนนุช46เนี่ยข้างในก็จะเป็นชุมชนมุสลิมแล้วจะมีเด็กเกเรเยอะก็เราก็จะไปเล่นเหมือนกับเด็กทั่วไปเล่นลูกแก้วเล่นดินน้ำมันแล้วก็เล่นปลาตุ๊กตุ่นเหมือนเด็กทั่วไปนะแต่ปัญหาของผมคือทุกครั้งที่เวลาผมเข้าไปเล่นกับกลุ่มเพื่อนๆแบบนี้ผมมักจะมีเรื่องชกต่อยตลอดเวลากลับมาบ้านไม่ตาเขียวบ้างไม่ปากแตกบ้างคุณพ่อถามว่าไปทำอะไรมาไปชกอะไรใครมาสุดท้ายก็อาจจะจบด้วยการโดนคุณพ่อตีนะครับ มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่ส่อแววให้ผมเนี่ยกลายเป็นคนเกเรเนื่องจากพอผม เข้าไปอยู่ในอ่อนนุช46เนี่ยผมก็จะอยู่กับรุ่นพี่รุ่นพี่ก็คือเด็กป.5 เด็กป.6 ส่วนผมเนี่ยเด็กป.4 มีวีรกรรมหนึ่งนะฮะที่ทำให้คุณพ่อมองแววออกว่าผมเนี่ยจะกลายเป็นคนเกเรแล้วคือตอนนั้นเนี่ยผมไปอยู่กับรุ่นพี่ท่านนี้ เนี่ยก็สอนผมเนี่ยให้ขโมยของก็คือจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะมีจุกนะฮะมีจุกอลูมิเนียมเนี่ยที่ปิดเป็นจุกฝาลมตอนนั้นก็จะมีสีอลูมิเนียมสีเงินสีทองสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าขโมยมาได้เนี่ยเราก็สามารถขายได้ตอนนั้นรุ่นพี่คนนี้ก็พาผมตะเวนขโมยนะฮะไปเรื่อยตามแมนชั่นตามอพาร์ตเมนต์จนสุดท้ายก็มาจบที่หน้าบ้านตัวเองตึกสุขไทยเนี่ยฮะก็มาขโมยและทางเด็กปั๊มเนี่ยจับได้จับผมกับรุ่นพี่คนนี้ได้ก็มาอบรมกันและคุณพ่อเนี่ยมาสั่งสอนผมก็โดนคุณพ่อจัดไป1ชุดนะฮะทั้งตบทั้งเตะใน1ชุดแล้วคุณพ่อก็เริ่มเห็นแววแล้วว่าผมเนี่ย จะกลายเป็นคนเกเรก็เลยย้ายบ้านมาอยู่ที่ลาดพร้าว87นะฮะลาดพร้าว87แล้วผมก็เรียนโรงเรียนวัดบึงทองหลางนะครับตอนนั้นเข้าตอนป.4 นะฮะวัดบึงทองหลาง ตอนเข้าไปเรียนเนี่ยในโรงเรียนวัดบึงทองหลางเนี่ยก็เหมือนเดิม มีเด็กที่เข้ามาแบบท้าทายเราผมก็ใช้พฤติกรรมแบบเดิมเลยคือชกต่อยใครเข้ามาฉันต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวจนเพื่อนๆเนี่ยเริ่มยอมรับมากยิ่งขึ้นก็เริ่มมีเป็นหัวโจกในโรงเรียนป.4 ป.5 ป.6 มีเรื่องต่อยกับเด็กนักเรียนทั่วไปเนี่ยกลับไปบ้านเขาโดนคุณพ่อตีโดนอาจารย์ฝ่ายปกครองจับได้บ้างอะไรเงี้ยคือพฤติกรรมของผมเนี่ยเริ่มเป็นเด็กที่ ใช้ความรุนแรงอยากเป็นผู้นำอยากมีตัวตนกลายเป็นเด็กเกเรเริ่มโดดเรียนเล่นตู้ม้าติดตู้ม้าติดตู้เกมอะไรแบบเนี้ยเริ่มกลายเป็นติดโต๊ะสนุกอะไรแบบนี้นะจนประมาณป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยมันก็มีวีรกรรมอีกนะเนื่องจากเส้นทางของผมเนี่ยมักจะอยู่กับรุ่นพี่และผมอยู่ในสลัมอยู่ในเด็กชุมชนเนี่ยไอ้เรื่องลักเล็กขโมยน้องเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ผมจำได้ในยุคของผมตอนนั้นเนี่ยรองเท้าสกอร์ดังมากรองเท้าสกอร์เนี่ย คือเป็นรองเท้าที่เด็กรุ่นผมเนี่ยไม่มีทางที่จะมีเงินซื้อได้แน่แต่ถ้าใส่เนี่ยมันเท่ เราก็ใช้วิธีการไปขโมยฮะตามรุ่นพี่ไปขโมยเมื่อก่อนเนี่ยตามแมนชั่นหรือตามอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันไม่ได้มีกล้องนะเหมือนยุคสมัยนี้คือเราสามารถเดินขึ้นไปได้และคนส่วนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยก็จะถอดรองเท้าเนี่ยไว้หน้าห้องนอนเราก็ไปดูฮะดูรองเท้าสกอร์กัน คู่ไหนที่เราสามารถขโมยได้เราก็ขโมยมาคู่ไหนใหม่หน่อยเราก็ไปขายคู่ไหนเก่าๆหน่อยเราก็เอามาใส่ผมเริ่มติดพฤติกรรมแบบนี้กับเพื่อนๆและรู้สึกสนุกกับการทำสิ่งชั่วแบบนี้และรู้สึกว่าสนุกให้ไปกับรุ่นพี่ขโมยรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยจนผมเริ่มเข้าม.1 ม.2 จนม.3 เทอมแรกเนี่ยผมก็เริ่มติดยาแล้วก็ไปทำคดีแรกของผมเนี่ยคือคดีพรากผู้เยาว์นะครับไม่ใช่คดียาแต่มาจากการเสพยาเสพติดเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตผมเปลี่ยนแบบไหนในการ ถูกจับเข้าสถานพินิจโดยคดีพรากผู้เยาว์และผมกลายเป็นคนเกเรขนาดไหนและผมทำวีรกรรมอะไรในสถานพินิจและเรือนจำคือเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเล่าในรายการไหนนะแต่วันนี้ผมจะมาเล่าให้เห็นว่าสิ่งเลวที่ผมทำเนี่ยสุดท้ายแล้วมันได้อะไร อยากจะให้มันมีบทเรียนในสิ่งที่ผมเล่าแต่ บางช่วงบางตอนมันอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อเด็กวัยรุ่นใครอยากจะว่าผมผมไม่ว่าวิจารณ์ผมผมไม่ว่าผมแค่มีจุดประสงค์ในการทำสิ่งนี้ หรั่งพระนครชอบเล่าเรื่องจะเล่าต่อไปว่าจนไปถึงอยู่ในเรือนจำเนี่ยผมทำอะไรบ้างและสุดท้ายเนี่ยผมกลับตัวได้ยังไงฝากติดตามตอนที่2นะครับ ผมอยากจะบอกว่าเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ยที่เล่ามาถึงตรงนี้ ความเป็นเด็กมักจะมองรุ่นพี่เป็นไอดอลพอเรากลายเป็นเด็กที่เกเรเราก็มักจะไปตามรุ่นพี่ที่มีพฤติกรรมเกเรมากกว่าเราและเราเดินตามเขาโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเขาหลอกเราฮะ เราไม่ทันเขาเขาหลอกเราเราเป็นเหมือนเบ้เขางั้นผมอยากจะฝากน้องๆทุกคนเด็กๆนะถ้ามีพฤติกรรมแบบผมอยู่ในสมัยอดีตที่เป็นวัยรุ่น เด็กๆประถมมัธยมและเดินตามรุ่นพี่ไปทำสิ่งเลวนะ จำเอาไว้เลยว่าคุณกำลังถูกเขาหลอกมันไม่เท่นะครับขอพระเจ้าอวยพรและมาฟังตอนที่2จากชอบเล่าเรื่อง By หรั่งพระนครว่าเข้าสถานพินิจคดีพรากผู้เยาว์เนี่ยผมได้เอาเขาไหมผมได้ข่มขืนเขาไหมรอติดตามครับ